สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการเกี่ยวกับวิธีดูแรงซื้อแรงขาย ตามบทวิเคราะห์ของกี้กี้จะชอบพูดถึงแรงซื้อแรงขายนะคะ ซึ่งตัว indicator เหล่านี้มันสามารถบ่งชี้แรงซื้อแรงขายอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันก็คนที่ไม่คุ้นเคยมันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าดูอ่านอ่าน indicator ไม่เป็นนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกให้นะคะถึงการดูแรงซื้อแรงขายด้วย indicator พื้นฐานที่ เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ทุกๆเครื่องมีนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะแบบเฮ้ยบางทีฟังบทวิเคราะห์ของเราเราจะได้เห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วบทวิเคราะห์ของกี้นะคะ หลายคนบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องอันนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราแหละ เพราะว่า ถ้าคุณฟังไม่รู้เรื่องแสดงว่าคุณยังเป็นมือใหม่อยู่ แล้วก็ควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ คืออาจจะเรียนยังไม่ถึงก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ มันเป็นปัญหาของคุณนะจริงๆแล้ว แล้วก็วิธีแก้ไขเราก็บอกแล้วคือไปเรียนให้มันถึง มันยังไม่ถึงจุดที่ยังที่คุณจะเข้าใจนั่นเองนะคะ แต่คนที่ฟังรู้เรื่องแล้วคือคนที่เรียนรู้ระดับเทคนิคของการเทรดหรือการวิเคราะห์มาระดับหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณฟังรู้เรื่องแล้วเอาไปทำกำไรได้นี่เราก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าคงไม่ได้มีใครมาบอก บทวิเคราะห์ให้ที่แบบ ทุกวันทุกวันแล้วก็เราให้ฟรีด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้แถมให้นะคะสำหรับคนที่แบบเอ้ย อาจจะอยากเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ แต่แบบเฮ้ยขอให้แบบ ได้ดูเป็นบ้าง คืออาจจะไม่ได้มีเครื่องมือครบเหมือนเรา แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นแบบ indicator พื้นฐานมีไหมที่ช่วยในการดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ซึ่งวันนี้จะบอกวิธีการใช้ indicator ที่ดูแรงซื้อแรงขายอย่างเดียวนะ ที่ใช้ตัวนี้นะจ๊ะทุกคน ไม่ได้ใช้ไอ้ตัวไหนที่มันซื้อมาแพงๆเลย มันมีอยู่ในเครื่องนี่แหละ มันชื่อ อันนี้ Average Directional Movement Index หรือว่า in อ่าเขาเรียกว่า ADX นะจ๊ะ เอามาติดตั้งลงไปได้เลย ติดตั้งถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วก็ค่านะคะที่ใช้พารามิเตอร์ของมันคือค่า default สิบสี่ นะจ๊ะ โอเค เห็นแล้วนะ แล้วทีนี้ไปเซตค่านะคะของตัวเอ่อ ก็ default แหละใส่ลงไปโหลด ตูม นี่ไง มาแล้ว แล้วทีนี้มาก็เป็นเส้นแบบอุ้ยงงตาลาย <laughs> เดี๋ยวบอกวิธีใช้นะจ๊ะ ทีละอัน แล้วก็ทีเนี้ยไม่ได้ใส่เส้นเลเวลมานะครับ ปกติเส้นเลเวลก็สามารถเพิ่มได้นะ แล้วก็เซตค่า color นะคะ ดี ไอ บวก ดี ไอ ลบตามสีนี้ก็ได้จะได้ดูเข้าใจ แล้วก็พูดเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เลเวลที่ใส่นะคะ ตรงนี้จริงๆที่ไม่ชอบใช้เลเวลของของตัวนี้ ที่จะชอบใช้ไปเกาะกับเลเวลของ อาร์ เอส ไอ แต่จริงๆแล้วมันมีเลเวลของมันอยู่ใส่ลงไปก็ได้นะจ๊ะ ก็คือเลเวลสามสิบ เอามา พาดูทีละอันเลย สามสิบ เอายี่สิบก่อน ขอโทษ ขอโทษ สี่สิบ เอาให้ตาลายไปเลย ห้าสิบ คือถ้าเป็นตัวที่แบบพื้นฐานเราก็ต้องแบบเพิ่มทักษะในการเข้าใจนิดนึงอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เจ็ดสิบนะจ๊ะ เอาลงไปให้แม่ซี บางทีก็อยากจะบ่นนะเนี่ย คือแบบบางคนอะไม่เข้าใจแล้วก็มาบ่นในนี้ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องฟัง ไปฟังคนอื่นที่เขาแบบพูดเถอะแล้วคุณเข้าใจก็ได้ เราไม่ได้ว่าเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาพิมพ์คอมเมนต์ ไม่ชอบแบบฉันไม่ชอบอะไรเงี้ย ของเราก็ได้นะ คือแบบ ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> โอเค บ่นเลยเนี่ย โอเค มาแล้ว จริงๆ เลเวลของมันมีแบบนี้นะคะ แต่ว่าเกียร์ชอบใส่ อาร์ เอส ไอ ลงไปด้วย แล้วก็ชอบไปใช้เลเวลของ อาร์ เอส ไอ เพราะฉะนั้นเพิ่ม อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะ เอาให้ทุกคนแบบงงเป็ดกันไปเลยดีกว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ไหนเนี่ย มาหาตรงนี้แล้วกัน Relative Strength Index อ๋อ มาซะเส้นหนาเชียว ลดเลเวลของคนลงไปหน่อย ขอเส้นประค่ะ โอเค ทีนี้ทุกคนก็จะตาลายถึงขั้นสุด อาร์ เอส ไอ ก็เส้นบางๆหน่อย อาร์ เอส ไอ เอาไว้ทำไม อาร์ เอส ไอ เอาไว้บอกเทรนด์นะคะ ในกรณีที่คุณไม่มีตัวของ เอ่อ ตัวบอกเทรนด์นะคะ ก็คือ จริงๆที่มีตัวบอกเทรนด์ที่จะบอกทุกวันคือตัวไอ้พวงย้วยๆสีแดงกับ ภูเขาสีเขียวเนี่ย เรียกว่าก้อนภูเขากับก้อนน้ำแข็งใต้น้ำนะ สองอันเนี้ยเป็นตัวบอกเทรนด์ถ้าเราเปิดไป time frame ไหนนะ แล้วมันเป็นสีอะไรมันจะบ่งชี้ว่า ถ้าเป็นสีแดงคือฉันอยู่ฝั่งขาลง ถ้าเป็นสีเขียวคือฉันอยู่ฝั่งขาขึ้นของ time frame นั้นเป็นตัวบ่งชี้เทรนด์ของแต่ละ time frame เฉยๆนะจ๊ะ โอเค แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ อาร์ เอส ไอ ได้ วิธีดูคือ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นเหนือเลเวล ห้าสิบห้า โอเค มันจะบ่งชี้ว่ามันเป็นขาขึ้น มันจะนำตัวนี้ขึ้นไปก่อน นำตัวตัวของภูเขาใต้น้ำแข็งของเขาเนี่ย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว confirm ที่ชัดเจนว่าถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วคือเขาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้จะนำขึ้นไปก่อน จริงๆก็ก็จะเชื่อเขาว่าเป็นขาขึ้นตั้งแต่ อาร์ เอส ไอ ตัดเลเวล ห้าสิบห้า ขึ้นไปแล้วล่ะ โอเค เข้าใจเนาะ แล้วถ้าเป็นขาลงล่ะ อาร์ เอส ไอ ควรจะตัดลง สี่สิบห้า นะคะ ของแต่ละ time frame โอเค เข้าใจแล้วนะว่าทำไมใส่ อาร์ เอส ไอ เข้ามา แถมให้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็ทำให้งงเล่น <laughs> ไม่ใช่ เอาให้ชัดไปเลยนะคะ เผื่อบางคนไปใช้มือถือจะได้แบบดูเองเป็นนะจ๊ะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของ ADX นะคะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงว่าเราจะบอกวิธีดูแรงซื้อกับแรงขายของราคานะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ได้กับทองคำอย่างเดียวนะ ใช้ได้กับทุกคู่สกุลเงิน แล้วก็ทุกๆสินทรัพย์ที่อยู่ใน เอ็ม ที โฟร์ นะจ๊ะ จริงๆแล้ว ADX หรือนะคะ เอาไว้ดูตัวบ่งชี้เทรนด์นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นตัวบ่งชี้เทรนด์ แต่ว่าเกี้ยชอบเรียกมันว่าแรงซื้อกับแรงขาย เพราะว่ามันมีสองอัน สีเขียวเป็นตัวแทนของการปรากฏขึ้นของแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าเทรนด์ขาขึ้น สีส้มนะคะ เป็นตัวแทนของการปรากฏขึ้นของแนวโน้มขาลง โอเค แต่ว่าเวลาพูดแล้วงงไง กิ๊กก็แบบพูดไปเลย อันนี้คือเส้นตัวบ่งชี้แรงซื้อ อันนี้ตัวบ่งชี้แรงขาย แล้วจะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นสัญญาณของมันนะคะ ที่ใช้เส้นสีฟ้าตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับโมเมนตัมนะคะ คือถ้าใครมี indicator ที่เป็นโมเมนตัมจริงๆแล้วมันก็จะบ่งชี้สัญญาณเดียวกัน แต่ว่าในนี้นะคะ กี้ก็จะเรียกมันว่าเส้นแรงถีบ คือหมายความว่ายังไง อันนี้เราเริ่มที่ time frame daily เนาะ เราก็จะเห็นว่าเส้นแรงซื้อเนี่ย มันมีเยอะกว่าแรงขายข้างล่าง แต่ว่ามันหักหัวลงนะคะ มันก็จะบ่งชี้ว่า แรงซื้อมีแต่มันพักตัวนะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับเส้นสัญญาณ เทรน ซี ซี ไอ คือ แรงซื้อมีแต่พักตัว แรงขายเริ่มเกาะตัวมาน้อยๆ เพราะมันหักหัวลงไง เนี่ย มันก็เกาะตัวมาน้อยๆนะคะ อันนี้คือความหมายของมัน ถ้าเส้นแรงถีบนี่คืออะไรหรือโมเมนตัมบ่งชี้ว่าที่ time frame daily เนี่ย โมเมนตัมขาขึ้นยังมีนั่นเองนะคะ หรือว่าแรงที่จะถีบขึ้นไปยังเหลือเยอะอยู่ โอเค เข้าใจนะ ทีนี้มาดูของแท้ว่ากี้จะชอบบอกว่า key ของการวิ่งของราคาทองคำในแต่ละวันอยู่ที่ time frame สี่ชั่วโมง อันนี้มีนัยยะสำคัญแล้วก็เป็นตามนั้น ถ้าใครเคยฟังวิเคราะห์มา บ่อยๆ ก็จะรู้นะคะว่าเอ่อถ้ามันเกิด action ใดๆขึ้นที่ time frame สี่ชั่วโมงแล้ว มันมักจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะคะ โอเค อันนี้เราเน้นกันที่ดูแรงซื้อแรงขายนะ ตอนนี้นะคะ มาดูเส้นสีเขียว จำดีๆ เส้นแรงซื้อ จริงๆมันคือแนวโน้มขาขึ้น <laughs> อันนี้เส้นแรงขายนะคะ แนวโน้มขาลง อ่า มันมีการปรากฏของตัวนี้เส้นสีเขียว ชี้ขึ้นแล้วตัดเลเวล ถ้าเป็นเลเวลของมันเองตอนนี้คือมันตัดเลเวล ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นเลเวลของ อาร์ เอส ไอ นะคะ มันตัดขึ้นเหนือ สามสิบ นะคะ มันบ่งชี้ว่าตอนนี้นะคะ แรงซื้อมาเต็ม คำว่าแรงซื้อมาเต็มของกี้ในแต่ละวันหมายถึงว่า ตัวของเส้นแรงซื้อเนี่ยมันชี้ขึ้นแล้วก็พยายามปรับตัวขึ้นเหนือเลเวล สามสิบ ของ อาร์ เอส ไอ หรือพยายามปรับตัวขึ้นเหนือเลเวล ยี่สิบ ของตัวมันเองนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเข้าใจคำว่าแรงซื้อมาเต็มแล้วนะ แล้วปัจจุบันคุณเห็นนะคะที่ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ แรงซื้อมาเต็ม เพราะฉะนั้นก็แท่งสีเขียวก็จะพุ่งขึ้นไป ถูกไหม อืม แล้วมันก็จะสัมพันธ์กับ เทรน ซี ซี ไอ คือแบบมันต่อ มันงอหัวขึ้นมา แล้วมันอยากจะตัดเลเวลร้อย มันก็มีเลเวลของมัน ถ้าจริงๆดูอันนี้ก็รู้นะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็มาดูอันนี้ก็ง่ายดีนะคะ แต่ว่ามันจะงงสมองนิดนึง เพราะมันมีหลายเส้นแค่นั้นเองนะจ๊ะ แล้วมาดูเส้นที่เรียกว่าเส้นแรงถีบหรือว่าโมเมนตัม ก็คือมันกำลังจะเริ่มฟื้นตามถูกไหม อืม ประมาณนั้น เห็นแล้วนะว่าที่ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ แรงซื้อมาเต็ม แรงขายไม่มีเลย เพราะฉะนั้น การที่แท่งราคาจะปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน โอเค indicator ตัวอื่นเราจะยังไม่พูดถึงนะ เราจะพูดถึงการดูแรงซื้อแรงขายอย่างเดียว แต่ทีเนี้ยการเคลื่อนไหวของมันถ้าใน time frame สี่ชั่วโมงมันมาเต็ม มันมีโอกาสที่จะวันนั้นจะถีบให้ไปสุด อของระยะการวิ่งของราคาคือแนวรับหรือว่าแนวต้านสำคัญ แล้วถ้าแท่งราคาคือตอนนี้นะปัจจุบันยกตัวอย่าง มันเพิ่งจะ test resistance สำคัญตรงนี้นะครับ หมายความว่าแท่งเนี้ยมันวิ่งอยู่สี่ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปแล้ว ตัวแท่งราคาเองก็ยังยืนเหนือแนวต้านสำคัญ แล้วตัวของแรงซื้อเองก็ยังปรับตัวขึ้นสูงได้ต่อเนื่อง ตอนแรกมันขึ้นมาเหนือ สามสิบ ใช่ไหม เลเวลถัดไปมันอาจจะตัดขึ้น สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบห้า เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปถึง เลเวลถัดไปของ resistance นะคะ โอเค ซึ่งจริงๆกี้ก็มีตัวที่แบบบ่งชี้ว่า เอ้ย ตรงนี้จะเป็น resistance นะ แล้วตรงนี้จะเป็นสุดระยะสวิงนะ ซึ่งตัวนี้มันเป็น custom indicator นะคะ ก็ไม่ได้พูดถึงหรอกในนี้ แต่ว่าเราพูดถึงกันทุกวันอยู่แล้วในบทวิเคราะห์ โอเค เข้าใจ อ่ะ ต่อไป แล้วทีเนี้ย สมมติว่าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะ มันก็จะตก สมมติมันตก <laughs> มันจะทยอยไล่ตกมาตั้งแต่ time frame เล็กนะคะ ก็คือไล่มาตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า อ่ะ ตอนนี้มาดู เอ็ม สิบห้า นะ จริงๆ ตอนนี้ที่ time frame สี่ชั่วโมงมันเต็มอยู่ใช่ไหม แต่ เอ็ม สิบห้า มันเริ่มหักหัวลง แสดงมันพักตัวเล็กน้อย เพราะว่ามัน test resistance สำคัญง่าย เวลา test ไปแท่งหนึ่งสองแท่งของ เอ็ม สิบห้า มันก็มีการชะลอตัวของราคา เพราะฉะนั้นเวลามัน test ถึงที่บอกว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเข้าตาม ให้แท่งราคาหรือว่าการมาของแรงซื้อแรงขาย confirm ก่อนว่ามันจะไปต่อ อืม เพราะฉะนั้นเวลามัน test เราก็พิจารณาเก็บตามแนวรับหรือว่าแนวต้านสำคัญก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูอีกทีว่า เฮ้ย เหลืออีกตั้งกี่ชั่วโมงอะ สามชั่วโมงกว่าจบแท่งนี้ก็มาไล่ดูตั้งแต่ time frame เล็กเลยนะ เอช หนึ่ง เนี่ยยังเต็มอยู่เลยเนี่ย มาแรงด้วย แรงซื้อเนี่ย เอ็ม สามสิบ พักนิดหน่อย ก็แสดงว่า เราก็จะมองว่าจริงๆแล้วราคามีโอกาสขึ้นต่อนะคะ ในกรณีที่แบบเฮ้ย เอช หนึ่ง ก็ยังพุ่งไปต่อในแท่งถัดไปสมมติว่ามันมันเขาดาวอีก ยี่สิบห้า นาที แล้วแท่งถัดไปมันก็ยังมาต่อเนี่ย แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งไปแรง แต่ว่าถ้ามันเริ่มชะลอเนี่ย เราก็ต้องรอแล้วว่าแท่งสี่ชั่วโมง มันจะยืนเหนือแนวนี้ไหวหรือเปล่า ถ้ายืนเหนือแนวนี้ไหวมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อแล้วก็ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะปีนขึ้น resistance สำคัญนั่นเองนะจ๊ะ โอเค น่าจะเข้าใจแล้วล่ะวิธีดูเส้นแรงซื้อแรงขาย แล้วทีเนี้ยหลายคนพอพอเราบอกวิธีว่าเฮ้ยมันดูอย่างนี้นะ แล้วพอมามาดูแรงขาย มาดูเส้นแรงขาย มันจะทำให้งงสมองมากเลยทุกคน งงสมองยังไง งงสมองตรงที่ว่า เส้นแรงขายมันก็จะทำ action เดียวกันกับ เส้นแรงซื้อคือถ้าแรงขายมันเยอะมันก็จะต้องปรับตัวขึ้นเหนือเลเวลสามสิบ แต่ว่า ตัวแท่งเทียนอ่ะมันปรับตัวลงข้างล่าง หลายคนก็จะงงนะครับ กว่าจะเข้าใจนี่ใช้เวลานานมาก แต่มันไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะ ทำความเข้าใจก็คือค่อยๆฝึกดูไปนะคะ งงสมองนิดนึงก็ฝึกดูแรงซื้อไปก่อน พอแรงแรงซื้อเริ่มคุ้นเคย ค่อยไปฝึกดูแรงขาย โอเค ยกตัวอย่างคู่ไหนมีแรงขายตอนนี้เอามา มาโชว์เขาหน่อยสิ มีไหมเนาะคู่นี้ มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย ยูโร จี บี พี เหรอ เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นพระเอกที่สุดแล้ว แล้วก็ใช้ได้กับทุกคู่เงินเลยนะ จะบอกให้ รู้อันนี้อันเดียวก็หาทำมาหากินได้เยอะอยู่ เพราะมันบอกความแข็งแรงของเทรนด์นั่นเองนะจ๊ะ บอกให้หมดไส้หมดพุงขนาดนี้แล้วยังจะมาบ่นอะไรก็ไม่รู้อีกนะบางคนนะ โอ้โห <laughs> บ่นได้ได้ทีบ่นใหญ่เลย โอเค มีไหมมีไหม พี่จะไม่มีแรงขายให้โชว์ให้เราเห็นเลยเหรอ Euro แคด Euro แคด เอ่อ Aussie แคด อันนี้ก็ขึ้นเหรอ นี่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 คู่นี้ Euro Swiss franc โอเค ยูโรสวิสฟรังนะคะ ที่ time frame สี่ชั่วโมง เฮ้ย เอาใหม่ ยูโรสวิสฟรัง มาดูตัวอย่างของ ยูโรสวิสฟรังที่มีลักษณะของแบบเทรนขาลงแข็งแรงนะ เราจะเรียกว่าเทรนขาลงแข็งแรงนะ ถ้าในกรณีที่เส้นแรงขายมันตัดขึ้นเลเวล ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ อ่ะ ทีนี้บางคนอาจจะเริ่มงงนะคะ หลายเส้นมันซ้อนกันเยอะไปไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาออกได้นะจ๊ะ เอาเส้นเลเวลของ ADX ออกได้ แล้วก็ไปใช้กับ อาร์ เอส ไอ ก็ได้ เกาะกันไป จะได้ไม่ตาลาย แต่ถ้าใครแบบ เอ้ย ฉันรับได้ตาลายก็จัดมาเลย ก็ไม่ต้องเอาออก วิธีเอาออกทำยังไง ก็ไปที่ ADX ไง แล้วก็ลบออกทีละอัน เนี่ย ต้องให้สอนไหมเนี่ย สอน อ่ะ มาให้สุด มาให้สุด โอเค ทีนี้โอ้ ก็จะดูโล่งขึ้น <laughs> เราก็จะเห็นว่าเส้นแรงขายมันตัดขึ้นเลเวล สามสิบ ใช่ไหมคะ ก็บ่งชี้ได้ว่า ตอนนี้ที่ time frame สี่ชั่วโมงของคู่นี้แรงขายมาเต็มนะ แล้วถ้าดูที่ ซี ซี ไอ ก็เห็นเหมือนกัน แรงขายมาเต็ม รู้ยังไงว่ามาเต็ม ถ้าสมมติว่าไม่เห็นตัวข้างล่าง เอ้า ก็มันตัดลงเลเวลศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆมันก็ใช้แทนกันได้นะจ๊ะ เห็นภาพแล้วเนาะ แล้วราคาก็ปรับตัวลงเห็นไหมล่ะ นี่ โอเค ไปดู time frame ย่อยกว่านี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแรงขายนะคะมาเต็ม ก็คือมันมี direction ชี้ขึ้นนะคะ ตัดเหนือเลเวล สามสิบ ยิ่งตัดเหนือขึ้นไป สี่สิบ สี่สิบห้า เนี่ย มันแสดงความแข็งแกร่งของเทรนด์ที่มันกำลังออยู่ใน time frame นั้นๆ นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เข้าใจแล้วนะ แรงซื้อแรงขาย อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวงงนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ฟังบทวิเคราะห์เราเข้าใจมากขึ้นสำหรับมือใหม่นะจ๊ะ แต่ถ้าคนที่เป็นมือฉมังอยู่แล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายจ้ะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓.